เล่นได้นะแต่ติดมือ สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่ก็จะมา ไม่ใช่รับคำท้าเรียกว่าเราอยากทำเองดีกว่าเนาะกับการปิดตาทำสไลม์วันนี้พี่นีรจะทำโจทย์ออกมาเป็นสไลม์ มหาสมุทร ว่าต้องเป็นสีฟ้านะใส่ glitter สีฟ้าสีน้ำเงินสีขาวอะไรพวกนั้นนะคะแล้วก็ใส่กลิ่นเลยจะใส่กลิ่นคิดว่าน่าจะเป็นวานิลาอะไรแบบนี้น่าจะเข้ากันดีที่สุดเปลี่ยนกฎนิดนึงขอเป็น3นาทีแล้วกันนะคะเพราะว่า เป็นคนที่เงินมากงั้นก็จะขอเปลี่ยนกฎเป็น3นาทีแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะตั้งเวลาเดี๋ยวจะให้น้องนะคะเป็นคนจับเวลานะ ปิดตาเลยแล้วกันนะ เคปิดแล้วแล้วเดี๋ยวขอจับหน่อยว่า อะไรอยู่ตรงไหน โอเคพร้อมแล้วจับเวลา
1 2 3
กาว ใส่สี โอ้ สีหล่น ลงไปในกาวอุ้ย กลิ่น เพชร ได้หรือยังอ่ะกลิ่นแบบมามากเลยนะ ใส่น้ำผสมบอแรกไป ยังไม่เป็นแต่ใกล้แล้ว ได้ไหม ยังไม่ได้ยังไม่ได้
1 นาที
1นาที โอ้ เห็นยัง นิดนึงนิดนึงแล้วติดมือ โอ้ยนี่ได้แล้ว
30 วิ
30 วิ อุ้ย เทหมดไปครึ่งขวดแล้วมั้งเนี่ย นี่ได้แล้ว โอ้
10 วิ
นี่ไงได้แล้วนี่ นี่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยว
หมดเวลา
โอ้ ทำไมมัน อย่างนี้ถือว่าได้ไหมเป็นไหม เป็นเนาะ แบบนี้ถือว่าเป็นเนาะใช่ไหม แต่ไม่ตามโจทย์อะตามโจทย์มันต้องเป็นสีฟ้า แต่ว่าอันนี้เป็นสีม่วงแล้วก็เปื้อน ขวดน้ำบอแลกเปื้อนไปด้วยกาวเต็มไปหมดค่อนข้างที่จะเหลวพอสมควรเลยนะคะแล้วก็ติดมือด้วยสลามแบบว่าติดมือมากแบบ ถือว่าเป็นสลามนะคะจริงเนื้อโอเคแหละเนื้อดี จิ้มก็โอเคอยู่นะ จิ้มครีมใช้ได้อยู่นะเนี่ยถือว่าการทำปิดตาทำสลามของพี่วันนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะ ถือว่า ถึงจะไม่ตรงตามโจทย์แต่ก็ถือว่าทำสำเร็จแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอนี้วันนี้ก็ ไปแล้ววันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย